สวัสดีค่ะ สวัสดีวันนี้วันที่อัดคลิปนี้เป็นวันลอยกระทงนะคะ ก็ วันนี้วันที่ 8 พฤศจิกายนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษที่น้ำส้มจะมาใส่ในแบบทุกแบบเลยที่ผ่านมานะคะสำหรับเสื้อลูกไม้ที่ยังไม่ได้ใส่ให้ดูนะคะ ที่ผ่านมาก็คือขายโดยใช้วิธีการใส่น้องหุ่นนั่นแหละ แต่วันนี้จะมาใส่ให้ดูนะคะสำหรับใครที่อยากเห็นส้มใส่นะคะ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะต่างจากหุ่นใส่ตรงที่ว่าหนูอ้วนกว่าหุ่น มันจะดูเป็นคนจริงมากกว่า หุ่นมันจะดูแบบว่าเป็นอุดมคติอะคือมันจะแบบเป๊ะเกินไป อันเนี้ยคือคนจริงๆ แล้วก็คือจะให้เห็นความรู้สึก เห็นกริยาเวลาใส่จริงๆ ว่าใส่ออกมาแล้วอะทำท่าทางยกแขนมันจะเป็นยังไงนะคะ โอเค วันนี้หนูจะมาใส่ให้ดูในทุกๆแบบที่ผ่านมาที่ยังไม่ได้ใส่นะคะ โดยแบบแรกจะเป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้ก็คือรหัสเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ด้านบนซ้ายมือนะคะ คลิปนี้คุณแม่สนใจตัวไหน รหัสตัวเลข3หลักจะอยู่ด้านบนซ้ายมือของแบบนั้นๆ จำรหัสให้ดีๆนะคะ แล้วก็คือหนูจะขึ้นราคาไว้ข้างใต้รหัสด้วยนะคะ เพื่อเป็นการย้ำกันอีกทีหนึ่งไม่ผิดแบบ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีของอีกคลิปหนึ่งจะเป็นของที่ตัดเกินออเดอร์บ้างตัดผิดแบบบ้างนะคะ ที่บางทีสื่อสารไม่เข้าใจตรงกันก็แบบตัดผิดออกมาบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค วันนี้มาดูแบบนี้แบบแรกกันเลยนะคะ ที่ถือไม้ไว้ให้เนี่ยเพราะว่าจะให้ดูจุดเด่นหนึ่งของตัวนี้ก็คือตรงคอค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบเป็นคอตั้งนะคะ แล้วก็มีความโค้งมนตรงนี้นะคะ เหมือนแบบว่าเป็นคอแบบปิดๆนะคะ ก็คือแบบเหมือนเป็นทรงคอเสื้อจิตรลดาอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นผ่าหน้าค่ะ ทรงเป็นทรงผ่าหน้ารุ่นนี้นะคะ จะตัวต้องใส่ตัวสั้นนิดนึงนะ ถึงจะน่ารักนะคะ อันนี้บอกเลยน่าแนะนำว่าต้องใส่ตัวสั้นๆนิดนึงถึงจะน่ารักนะคะ เสื้อลูกไม้ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ ที่แบบว่าเป็นจุดเด่นอีกแบบอีกตรงแบบใหญ่ๆเลยนะคะ ของรุ่นนี้ก็คือแผงที่หน้าอกนะคะ ตัวนี้ที่มันเป็นแบบเป็นผ้าสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เป็นเล่นแขนแบบนี้ ตัวนี้จริงๆแล้วด้านในน้ำส้มจะใส่ไมค์แล้วนะคะ ด้านในจะเป็นแขนกุดนะคะ จะเป็นแขนกุดแบบนี้ แต่ว่าจะมีตัวนี้คุมออกมานะคะ มันก็จะเสมือนว่ามันจะมีแขนนั่นแหละ แบบสวยมากนะคะ แล้วก็คือแบบจริงๆแล้วแบบนี้มันก็คือให้อารมณ์แบบคล้ายๆเสื้อในสมัยรัชกาลที่5นิดนึง แต่ว่ามันมีการประยุกต์ขึ้นมานะคะ ก็คือมันจะไม่ได้เวอร์วังเป็นหมูแฮมอลังการและมีหลายๆชั้นอะไรขนาดนั้น อันนั้นก็คือจะดูแบบเล่นใหญ่เกินไป บางทีไปงานเขาเนาะเล่นใหญ่เกินเจ้าภาพมันก็แบบยังไงอยู่นะคะ แต่ถ้าแม่เป็นเจ้าภาพไม่ติดเลยค่ะ แม่จะใหญ่ขนาดไหนก็ใหญ่เลย อันนี้ก็แบบดูกำลังดีนะคะ ดูแบบไปร่วมงานกำลังสวยกำลังดีนะคะ แบบ แบบคือเก๋ไก๋มากน่ารักมากน้ำส้มใส่ให้ดูแล้วนะคะคือที่ผ่านมาขายโดยการใส่หุ่นนะคะแม่อาจจะไม่เห็นอันนี้ให้เห็นชัดเจนว่าพอคนใส่แล้วเป็นประมาณนี้นะคะโดยตัวที่น้ำส้มใส่อยู่นี้เป็นไซส์36นะคะสินค้าพร้อมส่งของรุ่นนี้มีทั้งหมด3ตัวจะเป็นตัวที่น้ำส้มใส่อยู่นี้นะคะจะเป็นสีโอรสอ่อนค่ะของจริงจะเป็นชมพูโอรสนะคะเดี๋ยวของจริงจะเป็นชมพูโอรสให้ดูด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะด้านหลังจะเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะเป็นกระดุมหน้าตัวนี้เป็นกระดุมหน้าที่เปิดผ่านหน้าได้จริงนะคะไม่ใช่กระดุมหลอกเปิดใส่เวลาใส่คือเปิดผ่านหน้าแบบนี้ใส่เนาะตัวนี้นะคะไซส์พร้อมส่งก็คือสีชมพูโอรสตัวแรกตัวที่ใส่อยู่ตัวนี้ไซส์36ค่ะไซส์36นะคะก็แล้วก็ จะมีอีก2สีสีนี้ชมพูโอรสแล้วก็มีสีชมพูที่เป็นชมพูเลยนะคะตัวนี้ไซส์40ค่ะตัวนี้ไซส์40นะคะที่มีพร้อมส่งเลยนะคะมีพร้อมส่งเลยสำหรับรุ่นนี้จะมี3ตัวนี้เท่านั้นนะคะก็คือตัวแรก อันนี้โอรสไซส์36 40สีชมพูค่ะ40สีชมพูนะคะนี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้ไซส์ ตัวนี้สีครามค่ะสีฟ้าครามไซส์38นะคะเดี๋ยวจะไม่ได้ ด้านหลัง ก็คือจะเป็นปีกแบบนี้นะคะที่ต่อกันมาเป็นชิ้นเดียวกันกับชิ้นนี้นะคะอย่างที่บอกว่าตัวนี้ราคา 1,650 ราคา ขึ้นอยู่กับ คุณภาพผ้าเกรดของผ้าแล้วก็แบบด้วยคือแบบเนี้ยคือมันแบบไอ้ตรงปีกเนี้ยแน่นอนว่าคือแม่มันใช้ผ้าเปลืองมากใดๆเปลืองกับตรงตัวอีกนะคะก็คือน้ำส้มจะไม่ได้เปลี่ยนให้ดูทุกสีนะคะเพราะว่าแบบ <laughs> หนึ่งคือกระโปรงเนี่ยมันมีแบบสีเข้ากับตัวนี้นะคะแล้วก็40นี้อาจจะใส่ไม่ได้รวมเกินไปนะคะไม่สวยแล้วก็38นะคะ38สีฟ้าครามค่ะตัวนี้นะคะผ้านะจะเป็นผ้าบุหงานะคะปักดอกนูนรอยคมชัดค่ะแล้วก็มีเรื่องวิงวิงนะคะ นี่ค่ะ ใครที่อยากได้ คือนอกจาก3ตัวนี้แล้วนะคะสามารถย้อนกลับไปดูได้โดยพิมพ์ค้นหาในช่องค้นหาที่เป็นสัญลักษณ์ตัวรูปแว่นขยายใน YouTube นะคะแล้วก็พิมพ์คำว่าลูกไม้วิภาตามด้วยรหัส170ค่ะตามด้วยรหัส170ลูกไม้วิภา170นะคะแบบนะคะก็ จะขึ้นแบบให้ดูทุกสีเต็มๆหรือว่าทักไลน์ทักเฟซมาขอดูชาร์ตสีได้คือจริงๆมันมีสีมากกว่านั้นอีกหรือบางสีอาจจะหมดแล้วนะคะแต่ถ้าอยากได้ตัวพร้อมส่งและไซส์นี้พอดีก็คือมี3ตัวนี้สีโอรสไซส์36สีชมพูไซส์40สีครามไซส์38นะคะ ราคา 1,650 บาทค่ะ จัดส่งฟรีนะคะโอนชำระจัดส่งฟรีเก็บปลายทางบวก50 บาทนะคะ สวยรุ่นนี้สวยมากวันนี้วันลอยกระทงนะคะจริงๆอยากออกไปแหละแต่ว่าคนเยอะ <laughs> ไม่อยากไปไหนเลยนะคะไม่งั้นจะใส่ชุดนี้ไปลอยเลยนะคะสวยหวานมากแหมมาไม่ทัน แหมทำคลิปออกมาให้ไม่ทันนะคะแบบว่าไปแบบแม่จะใส่ไปลอยกระทงเนาะ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นต่อไปกันนะคะก็ฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยนะคะรุ่นนี้รหัสขึ้นให้ไว้ด้านบนนะคะ ไซส์ก็ขึ้นไว้ให้ด้านบนนะคะว่า มีพร้อมส่งมีอะไรบ้างนะคะนอกนั้นตัดได้หมดเลยนะคะถ้าแม่ชอบสีโอรสแต่ว่าไซส์44สั่งได้ไม่ชอบสีฟ้าครามสีชมพูไซส์42 44 40ใดๆสามารถสั่งตัดได้นะคะแต่แค่รอคิว pre-order รอคิวผลิตเท่านั้น อันที่มีพร้อมส่งก็คือมี3ตัวนี้เท่านั้นนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูแบบต่อไปกันค่ะ